ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะพามาดู เรือจำลอง ไซส์เล็กนะครับ หรือที่เรียกกันติดปากว่าไซส์มินิ เป็นขนาดห้าฝีพายนะครับ อันนี้ก็ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในงานไม้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นงานสีนะครับ ก่อนจะไปตกแต่ง นี่ก็ใส่กาบ เพิ่งเสร็จนะครับ อันนี้เป็นช่วงท้าย นี่ ไซส์เล็กไซส์เล็กสุดห้าฝีพาย นะครับ สามลำลูกค้า สั่งเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปย้อมสีตากแดดก่อนจะมาทำสีกาบ ครับนี่ก็ขัดไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีพรพระเทพหนึ่งลำ ศรีอยุธยาหนึ่งลำ แล้วก็ศรสุวรรณอีกหนึ่งลำ ทั้งหมดก็สามลำนะครับ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะครับ นี่เอามาให้ดูกัน ก่อนจะทำสีเดี๋ยวทำสีเสร็จตกแต่งเสร็จเดี๋ยวมาให้ดูอีกทีนึง นะครับ อันนี้ออเดอร์ของลูกค้า ส่วนอันนี้เป็น เรือใหญ่ปกติที่ทำห้าสิบห้าฝีพายสองลำแล้วก็สี่สิบ หนึ่งลำขึ้นโครงไว้นะครับ ต่อจากคิวมินินี่ ครับ มาให้ดูกัน เดี๋ยว นี่ครับ รายละเอียดนี่เหมือนกับ เรือใหญ่เลยนะครับ ใส่กระดูกงูใส่กรงใส่ ราวกลางกระทงนั่งใส่ลวดสลิงใส่ตะหม้อนะครับ อันนี้ใส่หมุด คือรายละเอียดเหมือนเรือเรือเรือใหญ่เลยขนาดปกติเลย แต่สั่งสั่งเป็นไซส์มินิมานะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับขอบคุณครับ